อา อี อี อู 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 โอ โอ แอ แอ เอ เอ คือผิดรูปปากปุ๊บผิดความหมายทันทีฉะนั้นถ้าเราพูดไม่เปิดปากเรียบร้อยเลย
คราวนี้ลองเอามือ
ปิดลมไว้ปิดไว้
สาวสวย
สวย
จำลมที่มันพุ่งออกทางข้างหน้าไว้ให้ได้เอามือลงสาวสวย
สาวสวย
เออดี
สวัสดีครับชื่อภูมิครับ
ขอสิบสี่
สวัสดีครับชื่อภูมิครับเรียนอยู่โรงเรียนมงฟอร์ดครับ
เออ
ดีขึ้น
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เออ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เออได้อยู่สู้ต่อ
เราเนี่ยได้ยินเสียงระฆังตีเป้งเป้งเป้งเพียงเท่านี้เราก็จะรู้สึกสงบใจมากขึ้นค่ะ
โอเคสาธุค่ะ
ชื่อครูเงาะรสสุคนกองเกตค่ะเห็นไหมสระไม่ต้องแอร์เราก็ไม่ต้องฉีกปากบางคนไปพูดคำว่าบ้านเนี่ยอาอาไปพูดเป็นแบนครูขาเนี่ยวันนี้หนูกลับบ้านก่อนนะคะอย่างเงี้ยลิ้นเปรี้ยใช่
เมื่อมีความคิดทัศนคติที่ดีในการสื่อสารแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือบุคลิกภาพลีลาท่าทางในการสื่อสารเพื่อให้สารที่จะส่งไปมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นการเรียนในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการ The Speech
คราวที่แล้วสิ่งที่เราได้เรียนกันนะเราว่ากันด้วยเรื่องของการละลายพฤติกรรมกันไปแล้วเราว่าด้วยเรื่องของทำเกี่ยวกับ mindset การที่เราได้รู้จักตัวเองว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรแล้วครูก็ฝากการบ้านไว้ด้วยนั่นก็คือ การตั้งเป้าในชีวิต แชร์ให้ครูฟังสิ
ผมก็อยากไปมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศก็น่าจะอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ที่ที่เกิด ตอนผมแปดสิบผมก็อยากเป็นเหมือนคุณย่าของผมคุณย่าเขาก็อายุประมาณเจ็ดสิบแปดแล้วครับแล้วว่า ทุกวันอ่ะเขาก็ชอบไปวิ่งใน park แล้วเขาแบบว่าในสุขภาพร่างกายของเขาแบบว่าฟิตมากเลยอะครับ
แสดงว่าเราเห็นตัวเองที่ว่าเราไปใช้ชีวิตที่นู่นในช่วงบั้นปลายชีวิตใช่ไหมคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ มีใครอยากใช้อีกเชิญค่ะ
ก็เรื่องแรกก็เป็นการเงินนะครับ ก็พอมีพอใช้ดูแลครอบครัวได้
โอเค
แล้วก็เรื่องความรักก็น่าจะเป็นการดูแลพ่อกับแม่ครับ
คือทุกการตั้งเป้าต้องมีระยะกำหนดว่าเมื่อไหร่ฉันจะให้เป้านี้สำเร็จ
ก็ผมก็อยากให้ผมเรียนจบ หางานทำดีๆ สร้างบ้านให้ครอบครัว อยากอยู่กับครอบครัวครับ
หนูสำหรับหนูนะคะ หนูอยากชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศในระดับปริญญาโทค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อยากจะกลับมาเป็นอาจารย์ที่ประเทศไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้ก็คือเปิดเป็นโฮมสเตย์สวนผลไม้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะได้มีเงินใช้ตลอดค่ะ
โอ้โห โอเค เคลียร์ครูอยากไปเที่ยวโฮมสเตย์ของหนูมากเลยนะคะ
หนูก็อยากเรียนจบปริญญาโท แล้วพอมีฐานะมั่นคงแล้วหนูก็อยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ อยากเปิดคาเฟ่แมวจรจัดค่ะ
โอเค เยี่ยมเคลียร์อ่าขอบคุณมากค่ะ มา
ครับของผมนะครับก็คิดว่าช่วงอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย ผมก็อยากจะมีบ้าน ครับแล้วก็ช่วงประมาณอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ย ผมอยากมีแบบรายได้แบบ passive income คือรายได้ที่แบบ ให้เงิน
ทำงาน
ให้เงินทำงานด้วยตัวเองครับ
วันนี้เด็กๆให้เป้าหมายมาที่ดีกันทุกคนเลยทุกอันไปถามตัวเองกลับเองที่บ้าน เพื่ออะไร คำนี้สำคัญมากเพื่ออะไรเพื่อให้หนูไม่หลงทางให้เราอะค่ะวางไว้ให้หมดเลยมันจะได้เป็นการตั้งเป้าที่มันมีความหมายจริงๆในครั้งที่แล้วมาจนถึงวินาทีนี้เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ mindset กันเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะพัฒนาลูกมันจะมีสี่คำนี้คือคำว่าอาจารย์ของครูได้สอนคำนี้แล้วครูชอบมากเลย mindset will power skill and wealth my will skill wealth พูดง่ายๆ mindset คือเมื่อจิตหนูตั้งต้นถูก goal setting คือการตั้งเป้าหมายนะคะ will power นั่นเองคือความแรงที่เราจะทำ แล้ววันนี้เราจะเข้าสู่ step ที่สามคือคำว่า skill เราจะไปฝึกเรื่องของการพูดกันละแน่นอนพื้นฐานของการพูดก็ต้องเริ่มจากการฝึกการใช้เสียงการออกเสียง project เสียงพูดยังไงให้มีพลังนะคะการใช้กายภาพอวัจนภาษานะคะ non verbal การสื่อสารโดยใช้มือไม้สีหน้าท่าทางทั้งหมดนี้จะอยู่ในบทเรียนที่หนูกำลังจะได้เจอคุณครูทั้งสองท่านรอพวกเราอยู่พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูซอและครูลูกแก้วนะครับครูเชื่อว่าทุกคนมีบุคลิกภาพของตัวเองอยู่แล้วครูคงไม่ได้เปลี่ยนสิ่งนั้นแต่ เรามารู้จักพื้นฐานของกายภาพกันดีกว่ามาเริ่มต้นด้วยการยืนก่อนอ่าทีนี้เราทำไงฮะกางฐานของเราให้กว้างขึ้นลองผลักเบาๆสิคะล้มไหม อ่าเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นไหมเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะร่างกายคนเราเนี่ยเหนือสะดือเราเรียกว่า upper body ลงไปใต้สะดือเราเรียกว่า lower body upper เท่ากับ high energy lower เท่ากับ low energy ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่คุณใช้มืออยู่แถวเนี้ยพลังไม่เกิดโอเคนะคราวนี้ลองดูจับคู่สองคนค่ะเราจะมาลองเล่าเรื่องเอ่อบ้านเกิดของฉันให้เพื่อนฟังให้เห็นภาพหนึ่งสองไปครับใช้มือ
ก็ตอนเราเอ่อตอนเราเอ่อเกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมตอนเราออกมามันก็มีต้นไม้หลายตัวเพราะเราอยู่ในในเอ่อใน
เกิดมาตั้งแต่
แล้วใน city นี้มันก็จะมี park ข้างๆแล้วมันก็มีหิมะลงมาแล้ว หิมะเต็มเต็มทั้งที่เลยแล้วทุกอย่างก็ขาวหมด
เป็นยังไงบ้างเรื่องของเพื่อนเราเห็นภาพชัดไหมคะ รู้จักหนองบัวลำพูไหม
ไม่
หลังจากเพื่อนเล่ารู้จักมากขึ้นไหม
ก็รู้สึกว่าผมเข้าใจมากกว่าว่ามันมันจะดูยังไงครับแล้วบรรยากาศที่นั่นมันมันดูยังไง
เยอรมันเป็นไงบ้าง
ก็มีหิมะครับ มีต้นไม้สูงอะไรมีตึก
เออเราจินตนาการตามไหม
จินตนาการตาม
อันหนึ่งที่นิโคลัสก็คงจะรู้ตัวเราว่าต้องพัฒนาต่อคือเรื่องของภาษาไทยนะพยายามอ่านเยอะๆโดยเฉพาะการอ่านข่าวอ่านหนังสือภาษาไทยเยอะๆเพื่อให้เราเพิ่มคลังคำศัพท์ในหัวมันจะสามารถมันจะง่ายขึ้นมากถ้านิโคลัสเวลาพูดภาษาไทยแล้วมีอะไรให้แบบ มีทางเลือกให้เลือกใช้อะแต่ตอนนี้เรามีคลังคำศัพท์ภาษาไทยจำกัดมันก็เลยทำให้เราแบบว่าใช้คำได้แค่ วงแคบเข้าใจไหมครับอย่างอื่นไม่ห่วงแล้วตอนนี้ห่วงแค่เรื่องฝึกเรื่องภาษาให้เยอะๆ
ใช่มันคือกฎการใช้แล้วก็ไม่ใช้รวมถึงเรื่องการพูดด้วยถ้านิโคลัสบอกว่าในชีวิตนิโคลัสเปอร์เซ็นต์ในการใช้คือใช้กับแค่คุณแม่ระดับภาษาที่นิโคลัสใช้คุยกับคุณแม่มันจะเป็น conversation ทั่วไปกินข้าวอะไรแต่มันไม่ใช่ presentation skill เนาะดังนั้นอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องมาฝึก
เอาล่ะเราจะมาฝึกเรื่องการใช้ eye contact และการโฟกัสกันนะครับเดี๋ยวครูขอตัวแทนหนึ่งคน อ่าเดี๋ยวปืนอยู่ด้านยืนด้านนู้นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะหันหลังไปหาปืนแต่อย่าเพิ่งหันนะฟังกติกาก่อนเดี๋ยวครูให้ทุกคนยกมือขึ้นแบบนี้ อ่าทุกคนยกมือขึ้นอย่างนี้นะ แล้วถ้าปืนสบตาเราเมื่อไหร่เราถึงจะมีสิทธิ์ในการเอามือลง โอเคไหมครูต้องการรีเช็คว่าปืนมองครบทุกคนหรือเปล่าพร้อมไหม เริ่มเลยครับ
ก็จังหวัดหนองบัวนะครับก็จะมีพวก อาหารท้องที่หรือถิ่นต่างๆนะครับที่ได้ไปนะครับผมก็ จะมีพวกวัดพวกสวนสัตว์อะไรประมาณนี้ครับผมมันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวของหนองบัวลำพูด้วยครับ ก็จะมีวัด ปูทานแล้วก็วัด อะไรเขาพนมรุ้งโอ้ไม่ใช่วัดเอราวัณครับผม
ภาษาถิ่นเดี๋ยวภาษาถิ่น
กะ มีเอราวัณแล้วก็น้องปลาขาวครับผมเรา
หมดเวลาปรบมือให้เพื่อนหน่อย เออสำหรับครูครูไม่ติดนะแต่ครูจะติดนิดนึงคือภาษาถิ่นครูอยากให้ภาษาถิ่นก็ดีด้วยอ่ะแล้วก็ภาษากลางก็ดีด้วยอ่ะ คือไม่อยากให้เลือกอ่ะไม่อยากให้ตอนนี้ว่าโฟกัสภาษาถิ่นแล้วภาษากลางกลางๆก็พอคืออยากให้ดีทั้งสองอย่างคือเสน่ห์ของภาษาภาษาถิ่นคือมันมีความน่ารัก ก็อยากให้เก็บไว้แต่ภาษากลางก็อยากให้ลองฝึกวิธีการฝึกง่ายมากเลย copy เลียนแบบ ลองหาคนที่พูดภาษากลางชัดๆแล้วเราไปฟังเขาบ่อยๆจะช่วยได้เยอะขึ้นนะคะ
การที่พูดภาษากลางได้ชัดขึ้นจะเปิดโอกาสในชีวิตหนูได้มากขึ้นสมมุติหนูต้องมาอยู่ในสื่อกระแสหลักสื่อที่คนดูทั้งประเทศ คนจะ get หนูมากขึ้น
แต่ภาษาถิ่นก็เก็บไว้นะเวลาเรากลับบ้านเกิดเราทักทายอะไรมันก็น่ารักอยู่หรือว่าบางแบบบาง moment บางจังหวะที่แทรกแทรกภาษาถิ่นมาด้วยก็น่ารักดีแต่แค่ว่าทำให้ภาษากลางมันชัดเท่าภาษาถิ่น อ่ะแนนอยากฟังเรื่องใคร
อยากฟังเรื่องของแบงค์ค่ะ
ไปปักอะไรนะเกาะเกร็ดใช่ไหมคะ
ครับ ครับจังหวัดนนทบุรีนะฮะก็มีเกาะเกร็ดนะครับซึ่งเกาะเกร็ดเนี่ยก็เป็นแบบ เป็นเมืองใหญ่ๆของเกาะเกร็ด คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละนะฮะก็มีขนมหวาน มีอะไรมากมายไม่ได้มีแค่ขนมหวานนะครับมีจักรยานด้วยคือสามารถปั่นรอบเกาะเกร็ดได้เลยนะจักรยานเนี่ยนะครับก็ ถ้าเกิดเกาะเกร็ดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเกาะเกร็ดมันก็จะแบบเป็นสถานที่ที่มันคิดว่ามันจะเก่าใช่ไหมครับแต่จริงๆมันมีของพวกแบบสมัยใหม่ด้วยนะฮะเช่นมันแบบบิงซูอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะเกาะเกร็ดสมัยนี้นะครับ
อะไรคือความโดดเด่นที่เล่ามารู้สึกว่าที่อื่นก็มีอ่ะ
กำลังงงอยู่
ครูอยากให้แบงค์คิดให้น้อยลง และทำให้มากขึ้น ตอนนี้แบงค์ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยต้นทุนแต่ละคนเหมือนที่ครูลูกแก้วบอกมันมีไม่เท่ากันของแบงค์อ่ะอาจจะมีต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับการพูดที่ ต้องฝึกเพิ่มมากกว่าคนอื่นเพราะหนึ่งเรามีหนึ่งเรามีความเบาในเนื้อเสียงมีความบางกายภาพแบงค์ยังไม่ค่อย firm ไม่ว่าเป็นท่ายืนหรือการใช้มืออะไรก็ตามแต่คือถ้าคนอื่นฝึกห้าแบงค์ต้องฝึกสิบ
เริ่มค่อยๆเริ่มเช่นสมมุติเริ่มจากการพูดเริ่มจากยืนก่อน ให้ firm ก่อนถ้ารู้สึกว่า firm แล้วค่อยเริ่มทำ step ถัดไปบางทีเราเรารีบอะเราจำแบบเราเป็นคนเร็วด้วยไงเราก็ยังยืนไม่เสถียรเราก็เริ่มพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นเริ่มจากยืนให้เสถียรแล้วค่อยๆไป ครูรู้ว่าหนูมีสิ่งที่อยากสื่อสารในหัวเยอะ คราวนี้ค่อยๆเรียบเรียงมันจะช่วย อันต่อไปที่ครูอยากจะเอามาแชร์ทุกคนคือเรื่องของการโปรเจกต์เสียงร่างกายกับเสียงของเราแยกจากกันไม่ได้นะเด็กๆไม่เชื่อครูอยากให้ทุกคนลองเอามือกำหมัดขึ้นมา ครูจะให้ต่อยไปข้างหน้า ให้แรงที่สุดแต่พูดเสียงให้ง่อยที่สุดลองนะหนึ่งสองสามไป ได้ไหม
ไม่ได้
ลองอีกรอบรอบสองขอให้ต่อยให้แรงที่สุดแต่คราวนี้พูดเสียงให้เข้มแข็งพูดเสียงเออ ลองดูว่าได้ไหมหนึ่งสองสาม รอบไหนดีกว่า
รอบสอง
ใช่ดังนั้นกายภาพเราก่อนโปรเจกต์เสียงต้องมีกายภาพที่ firm ก่อนคำไหนบ้างที่เด็กๆวัยรุ่นมักพูดผิด ส่วนมากจะเป็นสอเสือรอเรือลอลิงนะคะ ให้เราพูดคำนี้ค่ะ สาวสวยเสียงใส เอาแค่นี้ก็ได้ป่ะ
อืม
สาวสวยเสียงใส
อืมได้อยู่
ได้อยู่
สาวสวยเสียงใส
นิดนิด
อันนี้ผิดนิดๆนะของกังหันลมออกข้างๆแปะไว้เดี๋ยวครูแก้ให้แบงค์ป่ะ
สาวสวยเสียงใส
คราวนี้กังหันกับแบงค์ ลมเราออกข้างๆใช่ไหมคะ คราวนี้ลองเอามือ
ปิดลมไว้ปิดไว้
ลองพูดสาวสวย
สาวสวย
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 ไม่ใช่แตะไว้เฉยๆนะแบงค์บีบเลยสาวสวย
สาวสวย
สวย
จำลมที่มันพุ่งออกทางข้างหน้าไว้ให้ได้เอามือลง สาวสวย
สาวสวย
เออดีขึ้นเมื่อกี้ที่เราอยู่ในคลาสเนาะก็จะมีเรื่องสอเสือที่ต้องฝึกเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ในชีวิตประจำวันปกติ กังหันอาจจะไม่ได้อ้าปากมากขนาดนั้นเนาะดังนั้นอันนี้อาจจะต้องฝึกให้ตัวเองอ้าปากขยับปากให้มากขึ้นแล้วจะทำให้เสียงมันดังขึ้นด้วย
โปรเจกต์เสียงเยอะๆใช้เสียงให้ดังกว่าปกตินะคะจะช่วยให้แบบว่าการพูดของเราแบบมีพลังและน่าสนใจมีเสน่ห์ขึ้น นะคนพูดเบาจำไว้นะพูดเบาเท่ากับไม่ได้พูด อืมนะคะข้อความ message ต่างๆมันจะไม่ออก นะคะ
ครูจะให้ ลองพูดอีกรอบหนึ่งคราวนี้ลองจินตนาการว่าเราพูดให้คนที่อยู่ทางนู้นได้ยินโปรเจกต์เสียงด้วยนะให้ดังที่สุดเดี๋ยวเริ่มทีละคนสวัสดีครับชื่อนี้ อายุเท่านี้อยู่โรงเรียนนี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ผมชื่อปืนครับ
ลองเอามือลงลองเอามือลงดิ
อยู่โรงเรียนจริยาครับ
เนี่ยระวังตอนนี้เห็นไหมใช้คอ พอใช้คอสังเกตเจ็บปะ
เจ็บครับ
เจ็บเพราะฉะนั้นเราพูดอย่างนี้สมมติว่าครูนะ ดูนะสมมติบอกอาอาต่างนะซึ่งเมื่อกี้เราเป็นอันที่สองสวัสดีครับต่างครูสวัสดีครับครูซอนะครับคนละแบบนะเพราะฉะนั้นลองโปรเจกต์ที่มาจากการหายใจจากกระบังลม
เอาเท่าที่ปืนไปได้เช่นสมมุติครูครูพุ่งไปที่ปืนอันนี้คือปกติ อันนี้คือตะโกน อันอันนี้คือโปรเจกต์เสียงรู้สึกไหมว่ามันก้องและคุณเน้นตรงท้องครู
ตรงนี้จะสั่นๆนะอ่ะคนต่อไป
อ่ะภูมิไป
สวัสดีครับชื่อภูมิครับ
ได้มากกว่านี้ไหมลองดูซิ
เรียนอยู่โรงเรียนมงฟอร์ดครับ
โอเคของของภูมิครูสังเกตมา ทั้งวันเนาะตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว ภูมิจะเป็นคนเสียงเบา กว่าคนอื่นโดยรวมๆเนาะภูมิต้องรู้สึกว่าตัวเองพูดด้วยเลเวลเสียงที่มากกว่าปกติอยู่เมื่อกี้ที่ภูมิที่ภูมิพูดไปคิดว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ เลเวลไหน volume เท่าไหร่
สักเจ็ดครับ
ขอเก้าสิ
สวัสดีครับชื่อภูมิครับ
ขอสิบสี่
สวัสดีครับชื่อภูมิครับ เรียนอยู่โรงเรียนมงฟอร์ดครับ
เออ
ดีขึ้นคือสิ่งที่ครูเห็นคือภูมิเป็นคนที่ตัวสูง แขนขายาวเนาะ ดังนั้นภูมิต้องใช้กายภาพให้เต็ม ตอนนี้พอเราตัวสูงแขนขายาวแล้วเราไม่เอามือให้มันกว้างอะพอร่างกายมันหดอะเสียงมันจะหดไปด้วย เริ่มจาก เปิดมือลองใช้ให้มันเวอร์เราต้องรู้สึกเหมือนตัวแตกอยู่อะภูมิตัวแตกเท่ากับใช่ เสียงดังจนคอจะแตกเท่ากับใช่ เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกเนี่ยเริ่มจากครับก็ได้ครับครับ
เออและจริงๆเราเป็นคนเสียงเพราะนะเราเป็นคนที่มีเนื้อเสียงแบบผู้ชายคือทุ้มต่ำซึ่งนั่นคือศักยภาพหรือว่าคุณสมบัติที่ดีเลยของเนื้อเสียงแบบนี้
แบงค์ไป
นู่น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 
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ เรียนอยู่ศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ
อ่าอย่ารีบแบงค์อย่ารีบอ่า
แบงค์ยืนให้เสถียรก่อนลูกหนึ่งอย่างที่อยากเพิ่มเติมเรื่องการยืนคือครูซอบอกแล้วให้ยืนอย่างนี้เนาะอีกอันนึงต้องรู้สึกว่าเท้าตัวเองติดพื้นตลอดเวลาของแบงค์เวลาพูดแบงค์จะเหมือนแบบโยกอะสวัสดีครับแบงค์ครับแล้วครูกลัวว่าหนูจะล้ม ให้รู้สึกว่าโดนตะปูตอกตอกเท้าเราติดยึดติดพื้นเลยเนาะ
แบงค์เป็นคนที่ติดพูดเร็วแล้วไม่ค่อยเปิดปากเนอะเดี๋ยวลองพูดอาให้ครูดูสิ
อา
เห็นป่ะเอางี้แบงค์เราเอานิ้วสองนิ้วเข้าไปในปากตัวเองสิ พูดให้ชัดที่สุด
เฮ้ยเขาผมชื่อแบงค์ครับ
ยังไม่ชัดได้อีก
เฮ้ยเขาผมชื่อแบงค์
โอเคเอานิ้วออกพูด
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับ
เออ
โอเคดีขึ้น
เห็นไหม
งั้นครูจะลองให้เล่นเกมแล้วกัน
วิธีการสนุกสนุกคือ เราจะให้หันหน้าหากันนะฮะถ้าใครพูดผิดลุกขึ้นกระโดดตบสามครั้ง
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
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 เข้าใจป่ะแต่ถ้าสมมติครูพูดผิดพวกครูต้องลุกขึ้นกระโดดตบ
ของแนนกับนิโคลัสเอาคำว่าหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งพูดสามครั้งแนนก่อนละกันต่อให้นิโคลัสหน่อย ป่าเริ่ม
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เออ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เออได้อยู่สู้ต่อแนนอย่ายอม
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกหมูหมึก
โอเค นิโคลัสลองอ้าปากเยอะขึ้นหมูหมึกหมึกกุ้ง
กุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกหมูหมึก
อ่าตัวตบตัวตบเลยสามที ปรบมือคู่นี้หน่อย
ฝากไว้เรื่องฝึกการขยับปากวันนี้น่าจะพอรู้แล้วว่าอ๋อแก้แบบนี้ดังนั้นฝึกต่อเนื่องเพื่อให้กล้ามเนื้อมันจำ เนาะก็จะทำให้ให้สามารถพูดภาษาไทยได้
perform ได้ดีขึ้น
คู่ที่สอง เนื่องจากเราเป็นคนไทยยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เออ
ไป
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์โจ้
โดนตบ
โอเคมันต้องใช้ทั้งทั้งสติด้วยเนาะแล้วก็ขยับปากด้วยอ่ะคู่สุดท้าย
ปรบมือเพื่อนหน่อย
อ่ะลุกขึ้นเอาคำว่า
ชามเขียวคว่ำเช้าไหม
ได้ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ไป
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ไป
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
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 คว่ำค่ำสองรอบโดนตบเลยหนึ่งสองสามปรบมือ
เนาะดังนั้นก็ไปขยับปากให้เยอะการขยับปากแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการพูดอักขระถูกต้องหรือการพูดแล้วไม่เร็วเกินไปการเล่าเรื่องถ้าเกิดเราพูดเท่าเดิมตลอดไปเราจะเรียกว่ามันเป็น monotone
mono แปลว่าหนึ่ง monotone คือเสียงระดับเดียวเหมือนกันตลอดเวลา
เราจะต้องมีคำที่เราเน้นมากกว่าปกติเร็วในส่วนที่มันไม่ได้ต้องสำคัญมาก ช้าในส่วนที่มันสำคัญและเป็นประเด็นที่ต้องการสื่ออันที่สองสิ่งที่ต้องเน้นคือคำที่เป็นคำขยายคำคำคำวิเศษภาษาอังกฤษคือคำพวก adjective เราต้องขยายเช่นบ้านตานะคะก็มีบริเวณที่ relax มากๆค่ะเวลาเราเน้นเราต้องเน้นพร้อมอารมณ์ด้วย ถ้าเราต้องการทำให้คนรู้สึกแต่เรายังไม่รู้สึกอันนี้ถือว่าเราเฟลครูขอคำสั้นๆให้พวกเราลองเน้นคำสั้นๆให้ครูดูหน่อย เช่นให้เลือกสถานที่ที่บ้านเกิดเรามาหนึ่งที่นะคะและให้พูดเป็นประโยคที่มีคำแสดงความรู้สึก
ค่ะวันนี้นะคะกังหันก็จะพามากินขนมจีนน้ำยาค่ะ แซ่บมากค่ะโหแต่ความแซ่บนี้ก็จะมีทั้งความกลมกล่อมด้วยนะคะ
เออได้อยู่ได้อยู่
มา
อ่ะไปต่อ
สำหรับสถานที่ที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือวัดมังกรบุปผารามค่ะเป็นวัดในนิกายมหายานเวลาที่เราเดินเข้าไปในประตูของวัดแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความสงบ เวลาที่เราเนี่ยได้ยินเสียงระฆังตีเป้งเป้งเป้งเพียงเท่านี้เราก็จะรู้สึกสงบใจมากขึ้นค่ะ
โอเคสาธุค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเกมรักบี้แล้วก็วันนี้เรามีทีม นิส แข่งกับทีม บี พี เอส โอ้และ นิส กำลังออกมาจากสนามแล้วเขาดูว่าเขาพร้อมมากเลย
โอเคดูตื่นเต้นตื่นเต้นดีมากเห็นไหมดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่แล้วเรื่องนั้นกำลังทำให้คนรู้สึกอะไรเสียงเราต้องพาไปในทางนั้นและสุดท้ายค่ะลองฝึกพูดให้สื่ออารมณ์สื่อความหมายนะคะพูดเรื่องอาหารก็ต้องอร่อยพูดเรื่องเอ่อความสุขก็ต้องดูอิ่มเอมพูดเรื่องตื่นเต้นก็ต้องดูมัน
นะครับพบกันคลาสหน้าครับกับ Storytelling
จำได้ไหมว่าคุณครูเขาให้เราพัฒนาเรื่องไหนอ่ะเรื่องไหนลูก
การออกเสียงครับ เวลาพูดต้องดังกว่าปกติเพราะว่าเป็นคนพูดเสียงดังเอ้ยเสียงเบาครับ
โอเคดีค่ะโอเคมีอะไรอีก
การยืนครับต้องยืนนิ่งๆให้คงที่อย่าเซไปเซมาอย่าแอนตัว
อ่ะป่ายมีอะไรอีก
สำหรับหนูค่ะหนูของหนูคือคุณครูเขาแนะนำมาว่าอยากให้หนูเนี่ยลดความเป็นพิธีการลงไปหน่อย อยากให้เบามากขึ้นทำตัวสบายๆไม่สเตรสอะไรทำนองนี้ค่ะ
มีความเมาส์มอยไฮไฮเพื่อนฝูงอย่างนี้มากขึ้น ซึ่งในครั้งหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ storytelling หรือศาสตร์แห่งการเล่าเรื่อง หลายคนบอกครูไว้ตั้งแต่ครั้งแรกว่าหนูอยากฝึกเรื่องการการเล่าเรื่องเล่ายังไงให้สนุกน่าฟัง อันนี้แหละไฮไลท์เลยนะคะ นั่นแปลว่าเราจะไม่ย้อนกลับมาแก้เรื่องเดิมแล้วนะ นี่มันเป็น หลักสูตรเร่งรัดนะ หนูต้องฝึกของตัวเอง เพราะครั้งหน้าเราจะไปต่อกันแล้ว โอเคนะ อ่าวันนี้พักผ่อนได้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากที่เห็นเด็กๆมาขอไล่ไล่ไปทีละคนเลยแล้วกันนะคะ คนแรก น้องนิโคลัส นะคะสิ่งที่เราเห็นในนิโคลัสคือเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ แล้วก็พอเราฝึกเข้าไปเนี่ย พลังในตัวเขาค่อยๆเริ่มมาขึ้น สิ่งที่อยากจะให้เขาเพิ่มคือความความขี้เล่นหรือความสนุกเพราะตอนนี้มันจะดูไปในทิศทางเดียวคือความจริงจังมาดูเข้ม คนที่สองก็คือน้องแบงค์ น้องแบงค์เนี่ยนะคะเป็นเด็กที่เวลาที่เขาพูดมันจะขาดความมั่นใจ แล้วทำให้ไม่ลื่นไหล เพราะจริงๆแล้วตัวเขามีสิ่งที่เขาอยากจะเล่า ส่วนคนที่สามนะคะก็คือน้องภูมิ น้องภูมิเนี่ยด้วยธรรมชาติของโดยเฉพาะวัยนี้เขามีความกลัวผิดอยู่ ทีนี้พอกลัวผิดปุ๊บไอ้ความเป็นตัวของตัวเองมันก็เลยถูกบล็อกไว้ ความกวนมันเลยไม่ได้ถูกฉายแสงออกมานะคะ คนต่อมาก็คือน้องปืน น้องปืนเนี่ยความน่ารักของเขาก็คือความใส่ซื่อของเขาเนี่ยนะคะ คือเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆเลย ซึ่งถ้าเขารักษาความซื่อนี้ไว้ แล้วเอาไปบวกกับโครงสร้างทางความคิดในการเล่าเรื่องการถ่ายทอดการนำเสนอ มันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น มาถึงสองสาวนะคะ เริ่มจากน้องแนนก่อน โอ้โห น้องแนนเนี่ยเสียงดังฟังชัด เขาจะมีความคล่องตัว แล้วก็ค่อนข้างเรียนรู้ได้เร็วนะ มีสิ่งที่ต้องปรับก็คือเรื่องของการออกเสียงเล็กน้อย แล้วก็เป็นเรื่องของบางครั้งบางทีอาจจะดูทางการเกินไป ส่วนคนสุดท้ายค่ะ น้องกังหันนะคะ สาวน้อยหน้าหวานยิ้มตาสระอีของเรานะคะ น้องกังหันจะมีความสดใส นี่คือทุนเดิมที่น่าสนใจของน้องนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้ได้เร็ว แต่ก็ยังจะมีความแบบ ยังไม่มั่นใจอยู่เล็กๆ กลัวที่จะทำยังไม่ดีพอนะคะ เลยอาจจะทำให้เกิดความประหม่าลงไปในงานได้ แต่ครูมั่นใจค่ะว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆซ้ำๆนะคะ น้องมีทัศนคติที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะสามารถพัฒนาได้แน่นอนค่ะ Mindset คือเมื่อจิตหนูตั้งต้นถูก Goal setting คือการตั้งเป้าหมายนะคะ Will power นั่นเองคือความแรงที่เราจะทำ แล้ววันนี้เราจะเข้าสู่ step ที่สาม คือคำว่า skill เราจะเข้าสู่ skill ของการเป็นนักพูด Wealth คือผลลัพธ์ นะคะ Wealth เขาแปลว่าความมั่งคั่ง แต่ในที่นี้คือคุณฝึกเรื่องไหนคุณก็จะมั่งคั่งเรื่องนั้น
และในคลาสนี้เรามาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของ storytelling
คือโครงสร้างที่มีแบ่งเป็นสามช่วงคือต้นกลางและจบ
เอ่อตอนผมเป็นเด็กผมอยู่ที่เยอรมัน แล้วผมเป็นเด็กลูกครึ่งคนเดียวไงครับ
มันทำให้รู้ว่าความพยายามมันไม่เคยทรยศใครอะค่ะ
ถ้าจะให้เพิ่มเพิ่มอะไรได้บ้างครับคุณลูกแก้วตอนเปิดเนาะ
เก็บเรื่องดีๆเอาไปคิดแล้วนั่งร้องไห้ แล้วก็ผมคิดอยากฆ่าตัวตาย
ครูอยากเห็นภาพในห้องมากๆเลย ให้เราเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกับคุณด้วย ให้เข้าไปอยู่ในความอึดอัดกับคุณด้วย
รูเมทผมก็เป็นแบงค์นะครับ รู้สึกว่าเขาเป็นคน friendly เป็นคนดี มีน้ำใจครับ
ผมก็ไม่เข้าใจภาษาเขาด้วยครับ
ถามอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ได้ แต่ถ้าไม่ถามคำตอบและ choice ของหนูมีแค่ทางเดียวคือไม่มีทางเข้าใจ
จริงๆ ลูกแก้วอยากให้ทุกคนติดตาม The Speech ซีซั่นสองนะคะ เป็นอะไรที่ท้าทายตัวลูกแก้วเหมือนกัน แล้วก็เป็นอะไรที่เรามี passion ในการมาถ่ายซีซั่นนี้มากๆ เพราะเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีเรื่องบ้านของเราที่เราอยากเล่าเหมือนกัน และทุกคนที่ซีซั่นนี้เลือกมาคือเป็นคนที่สามารถพูดแทนคนในชุมชนของเขาได้จริงๆ
การดูซีซั่นสองเนี่ยมันไม่ใช่แค่การติดตามเด็กอย่างเดียว แต่ว่าคุณจะได้เรียนรู้แบบฝึกหัดซึ่งไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยพยายามหาแบบฝึกหัดอื่น ๆ ที่คนดูยังไม่เคยได้ดูหรือไม่เคยได้ทำได้ทดลองทำและพัฒนาไปพร้อม ๆ กับเด็ก ๆ เพราะฉะนั้นติดตามนะครับกับ The Speech ซีซั่นสองครับ